โอเค สวัสดีนะคะ วันนี้แม่ก้อยจะพามาทานตัวนี้เลยค่ะ แครกเกอร์ RITZ นะคะ ขนาด ราคา สามร้อย กรัมนะคะ สามร้อย กรัม สาม อันก็ยูมิกไอไอตัวเนี้ยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ ก็ประมาณ เก้าร้อย กรัมนะรวมกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Rocky Marshmallow ค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ มาร์ชเมลโล่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ราคาก็คือณที่แม่ก้อยไปซื้อมาเนาะ แต่ละที่อาจจะราคาบวกลบแตกต่างกัน ก็อันนี้ก็คือ ว่ากันไป วิธีการกินของแม่ก้อยก็คือแม่ก้อยจะก็คือจะเอาแครกเกอร์นะคะ มาทานกับมัชเมลโล่ที่นำไปอบในตู้อบลมร้อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวขอเวลาไปอบหม้ออบลมร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วยังไงเรามาทานกันต่อไปเลย